เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประกอบการขนส่งสินค้าบริเวณด่านชายแดนไทยกัมพูชาที่จังหวัดสระแก้วศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาจึงผ่อนผันให้ยานพาหนะที่มีวัตถุประสงค์ด้านมนุษยธรรมสิทธิมนุษยชนเศรษฐกิจการค้าการลงทุนและอุตสาหกรรมผ่านเข้าออกทางบกได้ค่ะ จึงกำหนดมาตรการเพิ่มเติมคือจุดผ่านแดนถาวรสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชาหนองเอี่ยนสตึงบกเปิดปิดด่านในเวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาอนุญาตให้รถสินค้าผ่านเข้าออกได้ไม่เกินวันละ 140 คันค่ะ โดยผู้ประกอบการต้องประสานกับฝ่ายกัมพูชาเอง โดยจุดผ่านแดนถาวรบ้านเขาดินอำเภอคลองหาดเปิดปิดด่านในเวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาอนุญาตให้รถขนส่งสินค้าผ่านเข้าออกได้ไม่เกินวันละ 100 คันผู้ประกอบการต้องติดต่อฝ่ายกัมพูชาเอง และจุดผ่อนปรนการค้าบ้านหนองปรืออำเภออรัญประเทศเปิดปิดด่านในเวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาอนุญาตให้รถขนส่งสินค้าผ่านเข้าออกได้ไม่เกินวันละ 40 คันผู้ประกอบการต้องติดต่อฝ่ายกัมพูชาเองเช่นกันโดยคำสั่งนี้มีผลตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคมเป็นต้นไปและก็จะใช้คำสั่งนี้เป็นหลักค่ะ แม้มาตรการดังกล่าวมีความพยายามช่วยบรรเทาผลกระทบของผู้ประกอบการขนส่งสินค้าแต่ก็มีข้อมูล ว่าฝ่ายกัมพูชายังคงยืนยันว่าหากไทยไม่เปิดปิดด่านตามเวลาเดิมก็คือ 6 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกากัมพูชาก็จะยังไม่เปิดด่านซึ่งก็อาจทำให้ยังคงส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการเพราะว่าตามคำสั่งของกองกำลังบูรพาล่าสุดให้ผู้ประกอบการติดต่อฝ่ายกัมพูชาเองคาดว่าอาจใช้เวลา 2-3 วันน่าจะมีความชัดเจนในการติดต่อประสานงานของผู้ประกอบการไทยว่าจะได้ผลหรือไม่ค่ะ